Cherprang TV
รับคำท้า
มีคนท้ามาเนาะมีคนท้าเรามาว่า
ให้พ่อเป็นคนกิน มาม่าเผ็ด
ที่สุดในโลก
ที่สุดในโลก
เผ็ดไหม นี่คุณพ่อกำลังจะเอาน้ำแต่แม่หนูมีนี่นะ อันนี้เป็นขนมเผ็ดขนมเผ็ดเอาไว้แกล้งพ่อแต่อันนี้พ่อไม่รู้นะน้ำตาไหล
ใครมาท้าเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะคุณพ่อ
รับคำท้า
มีคนท้ามาเนาะมีคนท้าเรามาว่าให้
มี คนเขียนใต้คลิปท้ามาให้
เขียนคอมเมนต์
คอมเมนต์
เขียนคอมเมนต์ว่า
ว่า ให้พ่อเป็นคนกิน มาม่าเผ็ด
ที่สุดในโลก
ที่สุดในโลก
พริกล้านเม็ด
ให้ปังกินก่อน
ภายใน
9นาที
9นาที
ภายใน9นาทีจะกินได้เหรอพ่อ
ไม่รู้จะทำได้ไหมนี่จะจับเวลากันตรงนี้นะ
อุ้ยมันเผ็ดนะ เดี๋ยวจับเวลา
จับเวลา
พ่อแม่ว่าพ่อต้องเตรียมน้ำไว้ก่อนไหม
ได้
เตรียมน้ำไว้ก่อนเดี๋ยวเผ็ดแล้วมันจะไม่ไหวอ่ะเฌอปรางกินโชว์ก่อนเลย
เดี๋ยวพ่อไปเอาน้ำก่อนนะ
ของเฌอปรางเป็นมาม่าเผ็ดไหม มาม่าเผ็ดไหม มาม่าเผ็ดไหมลูก
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดของเฌอปรางเป็นมาม่าเด็กนี่คุณพ่อกำลังจะเอาน้ำแต่แม่หนูมีนี่นะ อันนี้เป็นขนมเผ็ดมันเหมือนมาม่าเผ็ดใช่ไหมพี่ปื้มใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม ขนมเผ็ดเอาไว้แกล้งพ่อแต่อันนี้พ่อไม่รู้นะอันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ให้พ่อกินบอกว่าเอ๊ะพ่อเผ็ดแล้วเดี๋ยวแม่หนูจะให้กินขนมแก้เผ็ดพ่อไม่รู้นะเราเอบไว้ พ่อน้ำได้ยัง เอาเตรียมน้ำโอเค
น้ำมาแล้ว เราต้องเตรียมพร้อมก่อนเพราะว่าอันนี้มันเผ็ดจริงๆ
น้ำของหนู
ของหนูอยู่นี่อ่ะ
แต่นี่มันเผ็ดจริงๆ
น้ำของหนู เดี๋ยวจะเริ่ม
เนี่ย
คุณพ่อปรุงก่อนแล้วค่อยจับเวลาดีกว่า
เดี๋ยวเทน้ำเตรียมไว้ก่อน
อ่ะให้พ่อเทปรุงก่อนเดี๋ยว อุ้ย
เราจะใส่หมดเลยนะแล้วเราจะไม่โกง เราจะใส่หมดเลย ดู
อันนี้จะมีตัดต่อไหม
นี่มีตัดต่อเราจะใส่ให้หมดเลย
หมุน
เรารับคำท้าแล้ว
เดี๋ยวจะคอยดูนะ
อ่ะ คลุกก่อน
คลุกคลุกคลุก เดี๋ยวแม่หนูจะจับเวลานะตั้งแต่เอาเข้าปากคำแรกเลย
แม่ผักอ่ะ
ผักก็กินด้วยสิลูกผักดีมีประโยชน์ให้เพื่อนๆดูเลยว่าจะปังกินผักได้อ้าวทำไมใช้ตะเกียบข้างเดียวหรอ
เอาแล้วแม่ไม่เอาตะเกียบมาเหรอ
ไม่เป็นไรแม่หนูรอคน
โอ้โห
ดู
นี่ กินตอนท้องว่างๆเลยนะเนี่ย
ไม่กินข้าวเลย
ไหวไหม เอายัง
จะไหวไหม
เอายัง
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง
ทำใจไหม
กินน้ำก่อน
อุ้ย <laughs> แม่ว่าต้องเตรียมนมไปด้วยหรือเปล่า
ก็
ฮะ
อ่ะ
โอ้โหเฌอปรางเผ็ดเหรอ
พร้อม
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
นี่นะ9นาทีนะนี่9นาที อ่ะนะ1 2 3เริ่ม เริ่มแล้วนะ พ่ออย่าถ่วงเวลานะ
ไม่ทวง
โอ้เฌอปรางเริ่มด้วยอ่ะ
เนี่ยทั้งหมดเลย
ยังไม่หมดเลยเห็นไหม ฮะอะไรของเฌอปรางอะ อะไรนะ ปางขี้มูกไหลโอ้ยคำแรกเองพ่อ คำแรกเองนะ
อ่ะ
แค่คำแรกก็เอาละ ไหวหรือเปล่านะ ข้าวก็ยังไม่กิน คำที่สองผ่านไป คำแรกทำเป็นสาวใหญ่สาวคำใหญ่
แม่ปลาเผ็ดมาก
โอ้โหเฌอปรางเผ็ดมากดูพ่อสิ
ฟังดู
โอ้โหพ่อพ่นไฟได้อีกแล้วอ่ะ โอ้โหเฌอปรางพ่นไฟโอ้โห โหกินคำหนึ่งน้ำคำหนึ่ง
เผ็ด
พ่อ2นาทีผ่านไปแล้ว อุ้ยดูเหงื่อพ่อดิ เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดมาก
น้ำตาจะไหลแล้วอ่ะ
สบาย ปานจะน้ำตาไหลแล้ว
อ้าวเฌอปรางก็จะน้ำตาไหลแล้ว ปางก็จะน้ำตาไหลแล้ว ดูพ่อเผ็ด โอ้โหลมออกหูแล้วพ่อ พ่อหันไปให้คุณผู้ชมดู น้ำตา ไหนดูน้ำตาให้คุณผู้ชมดูสิพ่อน้ำตาไหลพ่อแม่ว่าพ่อไม่ไหวหรอก น้ำตาไหล
ใครมาท้าเนี่ย
นี่ผ่านไปแค่นี่เองเนี่ย ผ่านไปแค่3นาทีเองพ่อแม่ว่าพ่อไม่ไหวหรอกพอเธอถ้าไม่ไหวก็ยอมแพ้ไม่เป็นไร เนาะไม่เป็นไรหรอก เอากินขนมแก้เผ็ดหน่อยไหม กินขนมแก้เผ็ดหน่อยไหมอ่ะ
ได้ เหลือเวลาอีกตั้ง
จะลองกินด้วย
เอ้ยอันนี้จะปางกินไม่ได้เดี๋ยวให้พ่อกินก่อนอ่ะกินขนมแก้เผ็ด กินขนมแก้เผ็ดพ่อ
ขนมอะไรวะเนี่ย
ฟังมั่ง
เฮ้ยอันนี้เด็กกินไม่ได้ขนมอร่อยไหมพ่อ อันนี้เป็นขนมที่แม่หนูแอบแกล้งพ่ กลับไปเป็นขนมเผ็ดพี่ปื้มใช่ไหมมันเหมือนกันเลยเนี่ย
ให้ปานกินหน่อย
ฮะเฌอปรางอยากลองเหรออ่ะ มันเผ็ดนะ
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม
มันเป็นขนมเผ็ดขนมไปกินขนมไหนแม่หนูชิมก่อน ยายชิมไหมขนมเผ็ด เนี่ย
มาเนี่ย
อ่ะแตะลิ้นดู
ไหน
ไม่เผ็ดหรอก
เผ็ดจริงเหรอ
เผ็ด
แต่สีน่าจะเผ็ดนะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
แม่ลองกินนี้
นี่มันเป็นตัวเดียวกันกับมาม่าเนี่ย อุ้ยเผ็ด เผ็ดนะขนมอันนี้ก็เผ็ดเหมือนกันเผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ดสรุปแล้วคุณพ่อคิดว่าคุณพ่อคงจะ ไม่ผ่านนะคะเกมนี้ที่มีคน ที่มีผู้ชมท้าเข้ามานะว่าคุณพ่อจะกินมาม่าเผ็ดที่สุดในโลก
อันนี้เผ็ดจริง
ภายใน 9นาทีผ่านไหมได้ไหมเนาะสรุปแล้วก็คือ
ไม่ได้ ได้ครึ่งหนึ่ง
คุณพ่อไม่ผ่านนะคะไม่สามารถทำได้เนาะแล้วก็
ยอมแพ้
ยอมแพ้
อยากกินต้อง
ส่วนขนมอันนี้ก็เผ็ดนะเนี่ยเผ็ด เผ็ดแต่เผ็ดอร่อยนะอร่อยเหมือนกัน
ดู
อร่อยแม่หนูถ้วยมา แม่หนูถ้วย
ดูของปาง
ดูให้คุณผู้ชมดูเลย
น้อย
มันเผ็ดจริงๆแหละเผ็ดแบบเผ็ดมากเลยอ่ะ ตอนนี้ก็เผ็ด เผ็ดจริงๆสรุปแล้วพ่อเอสทำไม่ได้นะคะ
ทำไม่ได้
เอาไว้คลิปหน้าถ้าท้าเรื่องเผ็ดนี่สู้ไม่ไหว <laughs> แต่ถ้าเป็นพวกส้มตำใส่พริกเยอะๆอะไรอย่างนี้
อย่างเงี้ย
ได้ แต่ถ้าอันนี้มันเป็นเผ็ดแบบว่าเผ็ดแค่ๆนะพ่อเนาะ
ใช่
มันเป็นเผ็ดแบบร้อนๆอ่ะ
คำแรกนี่เผ็ดเข้าไปข้างในเลย
ใช่ โอเคค่ะ
ก็คือท้ามาเราก็ทำให้แต่ผ่านไม่ผ่านเราก็ยอมรับว่าไม่ผ่าน
ทำมาเราทำให้
โอเค
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆ
ค่ะ
ฝากเพื่อนๆอะไรดี ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง Cherprang TV ด้วยนะคะแล้วก็ใครมีอะไรอยากร่วมพูดคุยกับเราเขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะจุ๊บ แม่ลองชิม
เผ็ดจริงๆไม่ไหว
มันเผ็ดนะ
เผ็ดมาก
เผ็ดแบบ
นี่จะกินน้ำแก้วหนึ่งแก้วใหญ่อ่ะ
ไม่ ขนาดแม่กินคำเดียวเองแม่ยังแสบปากเลยอะ
แล้วใครจะไปได้
ฮะ
บอกว่าฉันนี่
ฮะ
บอกว่าฉัน
ปากอะไรนะ
ปักสัน
โอ้ปากเฌอปรางสั่น
ปักสมาก็เผ็ดเหรอ ขี่โม บ๊ายบาย ไปแค่นี้แหละ
ใคร
ดูสิ
โอ้เผ็ด
อุ้ยขนาดนี้ยังไม่หมดเวลาเลย
เผ็ดไม่ไหว
บ๊ายบาย
ฝาก กดติดด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อือหือ